สวัสดีค่ะ จิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ วันนี้จิ๊บมีงานสัมมนาหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เป็นงานสัมมนาที่รวมกันจัดระหว่าง สิบ ประเทศนะคะ มี Developer เข้าร่วมงานกว่า สามร้อย โครงการค่ะ แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นค่ะ เราไม่ต้องเดินทางไปที่ไหนเลย เป็นงานที่จัดแบบเสมือนจริงนะคะ มีชื่อว่า Asian Virtual Property Expo ค่ะ จัดโดย Property Guru นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัท PropTech ที่มีชื่อเสียงของเอเชียนะคะ หรือที่เรารู้จักกันดีว่า ดี ดี Property งานนี้จะมีความน่าสนใจยังไง จิ๊บจะพาไปดูค่ะ วิธีการเข้าไปชมงานง่ายมากเลยค่ะ แค่เข้าไปตามลิงก์ที่ขึ้นอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็ไปเจอหน้าเว็บไซต์ตามนี้เลยค่ะ ซึ่งในนี้นะคะก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะคะ ภาษาอังกฤษ ภาษาเวียดนามนะคะ เราขออนุญาตเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วกันเนาะค่ะ เข้ามาก็จะเจอในรายละเอียดในงาน ซึ่งจะมีตั้งแต่รายละเอียดเรื่องของการแจกรางวัล
และในสัปดาห์สุดท้ายค่ะ แจกเป็น PlayStation ไฟว์ ด้วยค่ะ
พอเลื่อนลงมาปุ๊บก็จะมีรายชื่อ speaker นะ อย่างที่จิ๊บบอกไปว่ามีจัดรวมกันถึง สิบ ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย อังกฤษนะคะ เวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ รวมถึงประเทศไทย เราเข้าไปดูด้วยกันดีกว่าค่ะว่าสำหรับประเทศไทยแล้วมี speaker เป็นใครบ้างนะคะ คนที่เราคุ้นชินกันดีนะคะ ก็จะมีคุณคิม Property Life นะคะ พูดในหัวข้อเรื่องทิศทางอสังหาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ คนที่สองนะคะ ดรนฤทธิ์นะคะ พูดเรื่องของคาถาคงกระพันของผู้บริโภคในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ รวมถึงคุณณัฐวุฒินะคะ พูดเรื่องของการเกษียณก่อนวัย ความฝันที่ยังเป็นจริงอยู่ในยุคโควิด สิบเก้า นะคะ รวมถึงคุณสุรเชษฐ์กองชีพค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัยนะ พูดเรื่องของตลาดที่อยู่อาศัยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ในสายตาต่างชาติว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ และสุดท้ายนะคะ คุณกมลพัฒน์แสวงกิจค่ะ อันนี้มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ในเรื่องของแนวโน้มตลาดที่อยู่อาศัยในยุคโควิด สิบเก้า ที่ยังไร้ยาต้านนะคะ โอ้ยน่าสนใจทุกหัวข้อเลยนะคะ อย่าลืมไปรับชมกันนะคะ ดูสิคะรายชื่อของ speaker เยอะแยะมากมายเลย ก็จะพูดในแต่ละภาษากันเนาะ ซึ่งถ้าเราสนใจจะไปฟังก็สามารถเข้าไปฟังได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการเข้าชมงานค่ะ เราย้อนเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ กดเข้าไปที่เข้าชมงานนะคะ การเข้าชมงานนะคะ นี่เป็นฮอลล์แบบนี้เลยนะคะ สามารถดูได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา วิธีการง่ายมากค่ะ เข้าไป enter ตรงนี้นะคะ เข้าไปในงาน ฟาบเข้าไป ก็จะกลายเป็นเหมือนภาพเสมือนจริงที่เรายืนอยู่ที่ฮอลล์ในงานสัมมนาเลย ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่อง information นะคะ ก็คลิกไปที่ information ตรงนี้เลยค่ะ จะมีวิธีการนะคะ การเข้าชมงานก็ง่ายมากๆนะคะ เข้ามาปุ๊บก็สัมผัสที่หน้าจอแล้วก็เลือกว่าเราอยากจะเข้าชมงานของประเทศไหนนะคะ ก็สามารถคลิกแล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดของแต่ละที่ได้เลยค่ะ จิ๊บไปที่ประเทศไทยแล้วกันเนาะ เราเป็นคนไทยเห็นไหมคะ มันจะมีของเวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซียนะคะ สิงคโปร์นะคะ แล้วก็มี International Hall ด้วยนะคะ เรากดเข้าไปที่ Thailand ฟุ๊บ อ่า เข้ามาก็จะกลายเป็นเหมือนว่าเราเข้าไปใน Expo เหมือนที่เวลาเราจัดงานที่ในกรุงเทพนะคะ เวลามีงาน ดี ๆ Property Expo ต่างๆนะคะ อันนี้เข้ามาก็จะเจอ Developer หลายๆเจ้านะคะ อย่างตรงนี้ก็จะมี Asset Wise นะคะ Habitat ศุภาลัยนะคะ แสนสิริ เอ พี นะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันดี เราก็ลองเข้าไปที่ของใครดี อ่ะ ของแสนสิริก็ได้นะคะ ก็กดคลิกเข้าไปที่บูธของแสนสิริเลยนะคะ พอกดเข้าไปนี่มีเซลล์รอรับเราอยู่ด้วยนะคะ ที่หน้างานค่ะ เราอยากทราบเรื่องของโปรโมชั่นหรือโครงการไหนก็แค่คลิกเข้าไปที่หน้าจอของโครงการนั้นๆนะคะ ก็จะมีเรื่องของข้อมูลโครงการโปรโมชั่นนะคะ รวมถึงลิงก์ในการลงทะเบียนถ้าเราสนใจโครงการไหนนะคะ ก็จะมีโครงการให้เลือกมากมายเลยนะคะ ตัวนี้สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นค่ะ เรายังสามารถเลือกนะคะ ประเภทของอสังหานะคะ ทำเลแล้วก็ราคาได้ด้วย อันนี้จิ๊บจะทำให้ดูนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ สามารถเลือกประเภทอสังหาที่เราสนใจได้ มีตั้งแต่ที่ดิน อพาร์ตเมนต์ คอนโดมิเนียมนะคะ shop lot นะคะ รวมถึงอื่นๆด้วยนะคะ ทำเลเราสนใจทำเลที่ไหนนะคะ สำหรับของเมืองไทยจะมีพัทยามีลพบุรี เจแปนด้วยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นเหมือนกับทาง property ไทยที่มีอสังหาของต่างประเทศขายด้วยนะคะ รวมถึงราคาค่ะ ก็แล้วแต่ว่าเราสนใจโครงการราคาที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากเลือกเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็จะมีแสดงไว้เลยว่าเราสนใจของโครงการที่ไหนสามารถคลิกชมของโครงการนั้นๆได้เลยค่ะ ทีนี้ในเรื่องของการฟังสัมมนานะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะฟังสัมมนาแบบออนไลน์สดแบบเรียลไทม์นะคะ เพียงแค่คลิกเข้าไปที่หน้าแรกแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ Auditorium นะคะ อยู่ตรงกลางเลยนะคะ คลิกเข้าไปปุ๊บ ก็เสมือนกับว่าเราอยู่ในฮอลล์นะคะ เหมือนอยู่ในฮอลล์กำลังนั่งฟังสัมมนาอยู่นะคะ
Welcome to London,
นี่ มี
one of the leading cities in the world,
วิดีโอ Welcome ด้วยนะคะ ซึ่งในนี้ก็จะมี live chat ที่สามารถแชทรวมกันได้
famed for its rich history and iconic buildings. London is a global financial hub, providing a stable and
โอเคค่ะ ทีนี้เราก็ออกไปที่ Auditorium ก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้ ส่วนใครถ้าอยากจะไปที่ประเทศต่างๆ เราลองแอบเข้าไปดูที่สิงคโปร์ไหมคะ อยู่ใกล้ๆห้องเราเลย ถ้าเข้าไปที่สิงคโปร์ อ่า เราก็จะไปเจอ property ของสิงคโปร์นะ ซึ่งจิ๊บไม่เคยเจองานสัมมนาแบบ virtual แบบนี้มาก่อนนะคะ ซึ่งค่อนข้างสะดวกมาก แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเดินทางหรือเสียเวลาไปดูที่ประเทศนั้นๆ เราลองเข้าไปดูที่บูธไหนสักบูธหนึ่งกันดีกว่านะคะ อ่า พอคลิกเข้ามาค่ะก็จะเป็นคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะคะ ก็จะมี information ของโครงการต่างๆ สนใจข้อมูลโครงการก็จะมีข้อมูลโครงการขึ้นมานะคะ แล้วก็มีช่องทางให้เราได้ลงทะเบียนแสดงความสนใจในการเข้าไปชมโครงการด้วยนะคะอ่าง่ายมากเลยอ่ะ แล้วก็จะมีรูปโครงการให้ดูด้วยนะคะ มีลิงก์ location ต่างๆนะคะ รวมถึงมีข้อมูลแปลนห้อง มีไฟล์ในการที่จะดูเป็น e-brochure ได้ด้วยนะคะ สะดวกมากๆเลยคิดว่างานนี้ไม่ใช่งานธรรมดาแน่นอนนะคะ ทั้งสะดวกในเรื่องของการรับชมนะคะ ได้ความรู้ได้ไปดู property จาก สิบ ประเทศโดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปที่สำคัญเนี่ย เรายังมีของรางวัลแจกกันในงานด้วยนะคะ จิ๊บเนี่ยไม่พลาดงานนี้แน่นอนนะคะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปร่วมงานกันได้ตามลิงก์ที่อยู่ในคลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับคลิปหน้าค่ะ จิ๊บจะมาพูดเรื่องของการสัมมนางานสัมมนาที่ไหนที่น่าสนใจอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ